สวัสดีครับ วันนี้เรามา test มอเตอร์ปัดน้ำฝนกันนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นชุดอ่า สวิตช์ชิ่ง แล้วก็ตัวปรับรอบแล้วก็ มอเตอร์นะครับ จะแถมสายไฟให้พร้อมต่อบอกรายละเอียดให้ทุกอย่างนะครับ นี่ อ่า ตัวนี้นะครับ นี่ บวกลบจะต่อประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะบอกให้นะครับ อ่า เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า N กับ L นะครับ ส่วนนี้มอเตอร์ครับสวยๆอ่า มอเตอร์สวยๆครับ นี่ นี่ number หนึ่งหนึ่งหกครับ number หนึ่งหนึ่งหกครับ นี่ ให้ดูมอเตอร์ก่อนเลย ก่อนจัดส่ง อ่า จะ test ให้ลูกค้าดูก่อนจัดส่งนะครับ อ่า มา test กันเลยนะครับ อ่า ลืมบอกไป ส่วนมอเตอร์ต่อสายไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามี ตัวปรับรอบอยู่แล้วนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ นี่ มอเตอร์จะจะเขียนอย่างนี้ มอเตอร์ก็มอเตอร์เลย นี่สายมอเตอร์ จะเขียนให้ประมาณนี้ โอเคมา มาเปิด ปึ๊บ อ่า ขยับไฟนิดนึง ปึ๊บ อ่า พอไฟขึ้นปึ๊บนะครับ อ่า มาดูตัวปรับรอบนะครับ นี่ เปิดเลย นี่ ปึ๊บ นี่นะครับ อ่า ให้ดูใกล้ๆครับ อ่า ปรับช้าได้นะครับ ปรับช้าได้ นี่ปรับเร็วได้ เหมาะสำหรับเตาย่างปลาย่างไก่ย่างหมูนะครับ นี่ ลู่วิ่งไก่ได้หมดนะครับ นี่ ใช้ไฟบ้านนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แปลงเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ อ่า นี่ครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ครับ เสียงนิ่มๆครับ นี่ นี่ครับ เบาได้ครับ นี่ เบาได้ครับ อ่า เบาจนสุดได้ครับ นี่ เบาอย่างนี้ได้เลย มอเตอร์แรงๆนะครับ มอเตอร์แรงๆนะครับ นี่ นี่ ชุด สวิตช์ชิ่ง นะครับ หนึ่งชุดนะครับ เบาได้ครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ครับ นี่ เหมาะสำหรับเตาย่างปลาย่างไก่ย่างหมูนะครับ ลู่วิ่งไก่นะครับ อ่า ถังปุ๋ยได้หมดนะครับ อ่า การพ่นยา อ่า การชักพ่นยาได้หมดนะครับ ลูกค้า นี่ เบาได้เร่งได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนมีมอเตอร์อยู่แล้วก็สั่งแค่ตัวปรับรอบไปก็ได้นะครับ อ่า จะแถมสายให้ด้วยนะครับ นี่ อ่า ให้ดูมุมกว้างนะครับ นี่ อ่า นี่ครับ เบาได้ครับ อ่า มอเตอร์สวยๆครับ พร้อมจัดส่งครับ อ่า ให้ดูเสียงนิ่มๆครับ ใกล้ๆเลย นิ่มมากครับ เสียงนิ่มมากครับนี่ เสียงนิ่มๆเลย นี่ เสียงมอเตอร์นิ่มๆครับ โอเค อ่า number หนึ่งหนึ่งหกครับ number หนึ่งหนึ่งหกนะครับ number หนึ่งหนึ่งหก พร้อมจัดส่งครับ พร้อมชุด สวิตช์ชิ่ง แล้วก็ตัวปรับรอบนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับ ขอบคุณครับผม